มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อมรัตน์จวกเพื่อไทย ปล่อยข่าวสับสน ทำงานร่วมพรรคประชาชนล้มเหลว หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางอมรรัตน์โชคปมิตต์กุล หรือว่าเจี๊ยบ นครปฐม อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลออกมาโพสต์ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึงพรรคเพื่อไทยกรณี ข้อเสนอและพฤติกรรมการเมืองล่าสุดว่าเป็นการตบัดสัตย์ และทำให้คิดถึงนิทานอีสปเรื่องหมาหางด้วน เพราะว่าสัญญาที่เสนอมานาทีสุดท้าย หลังผ่านเวลานานกว่า สอง เดือน ซึ่งสร้างความไม่ไว้วางใจต่อผู้ที่เคยทรยศมาก่อน นางอมรรัตน์กล่าวว่าข้อเสนอเพื่อไทยยังคงถูกสื่อกลางใช้พูดต่อสาธารณะโดยไม่เคยมาพูดโดยตรงกับพรรคประชาชน ทำให้พรรคมาทราบเรื่องพร้อมประชาชนทั่วไปหลังจากลงสนามกับพรรคภูมิใจไทยแล้ว ข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยยังถูกสื่อกลางใช้พูดต่อสาธารณะโดยไม่เคยมาพูดโดยตรงกับพรรคประชาชน แหล่งข่าวภายในระบุว่าในช่วง สี่ วันที่ผ่านมา เลขาพรรคและนายภูมิธรรมเวชยชัย มีความเห็นขัดแย้งกันอย่างต่อเนื่องเรื่องของการยุบสภาแสดงให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยทำการเมืองแบบรายวัน ขาดความพร้อม และมั่นใจผิดพลาดว่ารัฐมนตรีแพทองธารจะรอด นอกจากนี้ยังมีการชี้ว่านายชัยเกษมได้ยอมรับตัวเองว่าเป็นเพียงตุ๊กตาตัวหนึ่ง ไม่มีอิสระในการตัดสินใจ หากเกิดกรณีผิดสัญญาไม่ยุบสภาจะสามารถรับผิดชอบได้หรือไม่ แหล่งข่าวชี้ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณเคยยอมรับว่าจะไม่แตะหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งถือเป็นคุณค่าหลักในการก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ เพื่อแก้ไขปัญหาโครงสร้างประเทศ และตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยได้คว่ำพรบนิรโทษกรรมทุกฉบับ รวมถึงในห้องกรรมาธิการล่าสุด สสเพื่อไทยทุกคนก็โหวตคว่ำนิรโทษกรรมสำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีตามที่พรรคประชาชนได้แจ้งต่อสื่อ สำหรับภารกิจปัจจุบันของพรรคเพื่อไทย แหล่งข่าวระบุว่ามุ่งปล่อยข่าวสร้างความสับสนเพื่อทำลายภาพลักษณ์ของพรรคประชาชน แต่ที่ผ่านมาในการทำงานร่วมกัน พรรคเพื่อไทยไม่เคยแสดงความจริงใจ และไม่มีใครรู้จักพฤติกรรมพรรคเพื่อไทยเท่ากับผู้ที่เคยร่วมงานมาหลายปี ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ